พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า Sport Heritage รูปแบบใหม่ที่หลายคนนั้นกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดในช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ผมได้นำภาพของรถแต่ง Yamaha ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า และได้มีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ถึงเจ้า XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และ XSR สามร้อย เทรนด์ใหม่ และเป็นการปิดฉาก SR หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่หลายคนเฝ้ารอคอยมายาวนานกว่า สาม ปี ซึ่งก็ปรากฏว่าแฟนๆ Yamaha สายคลาสสิกบ่นกันเข้ามาอย่างมากมาย หลายคนเสียดายครับ อยากให้ Yamaha พัฒนา SR หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไป เพื่อเป็นแนวทางของคนที่ชื่นชอบรถสปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลมอย่างแท้จริง หลายคนอยากได้ SR หนึ่งห้าศูนย์ เพราะว่ามันสามารถตกแต่งได้หลากหลายแนวทาง จะเป็นสปอร์ตคลาสสิกก็ได้ คาเฟ่เรเซอร์ก็ดี จะเป็นแบบแนวทางอื่น เช่น bobber หรือแม้แต่ scrambler รวมถึง tracker ก็สามารถทำได้ อย่างไรก็ตาม Yamaha ได้มีการทำวิจัยข้อมูลอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความต้องการของผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์คนไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จากการทำวิจัยข้อมูลของรุ่น ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดห้า จากค่ายคาวาซากิก็ปรากฏว่า ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ นอกจากจะบ่นเรื่องของปัญหาตัวรถที่เกิดขึ้นแล้ว ยังบ่นเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ที่ไม่สามารถทำอัตราเร่งได้ดี เร่งไม่ทันใจ ปลายก็ไม่ไหล ใช้แล้วเกิดความอึดอัดนะครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมตามความต้องการ ดังนั้นแนวทางของ Sport Heritage ก็คือ มันอยู่ตรงกลางระหว่าง Sport Classic ไฟหน้าทรงกลม และ เอ็ม ที สิบห้า ที่เป็นแบบแนวทางของ Sport Naked ที่มีความก้าวร้าวดุดัน ดีไซน์ทันสมัย บวกกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ในแบบ วี วี เอ ที่มีวาล์วแปรผัน บอกเลยครับว่าอัตราเร่ง ความเร็ว ความแรง เหมาะกับการใช้งานในเขตเมือง สนองความต้องการของคนใช้มอเตอร์ไซค์ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะแตกต่างไปจากรถมอเตอร์ไซค์แนวทางของสปอร์ตคลาสสิกที่วิ่งก็ไม่ดี อัตราเร่งก็ไม่ทันใจ ปลายก็ไม่ไหล ดังนั้นการพลิกแผนของ Yamaha จาก SR หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มีการเตรียมแผนมายาวนานกว่า สาม ปี เปลี่ยนมาเป็น XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ในครั้งนี้ จึงเป็นแนวทางที่คาดว่าน่าจะถูกต้อง มีแฟนๆรายการหลายคนสงสัยครับว่า แล้วอย่างนี้นะครับ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จะไม่มาทับลายของ เอ็ม ที สิบห้า หรืออย่างไร ต้องบอกเลยครับว่าทั้ง XSR หนึ่งร้อย ห้าสิบห้า และ เอ็ม ที สิบห้า นั้นจะมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน สังเกตดูจะเห็นนะครับว่า เอ็ม ที สิบห้า นั้นมีความทันสมัย โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่แหลมคม ก้าวร้าว และโฉบเฉี่ยว มีชุดไฟหน้าที่ทันสมัยในแบบ แอล อี ดี รวมถึงเรื่องของดีไซน์ช่วงท้ายที่เชิดโด่ง มีความเป็น sport naked ที่เร้าใจ เน้นเหลี่ยมสันที่ชัดเจนบาดใจ แต่ว่า XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี แนวทางของ Sport Heritage นั้นจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งก็คือไฟหน้าทรงกลมแบบคลาสสิก แต่มีดีไซน์ที่โมเดิร์นทันสมัย ท้ายไม่โด่งจนเกินไป เน้นความโค้งมนและความกลมกลืนที่แตกต่างไปจาก เอ็ม ที สิบห้า อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของดีไซน์จะมีความแตกต่างกัน กลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้ใช้ก็แตกต่างกันเช่นกัน และหลังจากที่ผมได้วิเคราะห์ข้อมูลเรื่องของ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ไปในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นอีก สอง สัปดาห์ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ของอินโดนีเซีย ได้มีการทำ render ภาพออกมา ด้วยการนำโครงสร้างตัวถังแบบ Delta Block และเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ของ เอ็ม ที สิบห้า มาตัดต่อเติมแต่ง ใส่ไฟหน้าทรงกลม และถังน้ำมันที่ออกแบบใหม่ คล้ายคลึงกับ XSR เก้าร้อย หรือว่า XSR เจ็ดร้อย รุ่นพี่ ซึ่งดูแล้วก็มีความใกล้เคียงครับ จากแนวทางของ Sport Heritage ที่ควรจะเป็น ดูว่าเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ของจริงอาจจะใกล้เคียง หรืออาจจะเรียกว่าไม่ใกล้เคียงเลยก็ได้ แต่ว่านี่คือภาพที่นำมาประกอบคำบรรยาย ให้รู้ทางว่า Yamaha กำลังพัฒนา Sport Heritage รุ่นใหม่ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี และจะเป็นซีรีส์ใหม่ของโลกที่มีอยู่แล้วก็คือ R Series เอ็ม ที Series ส่วน XSR Series นั้นขณะนี้มีเพียง เก้าร้อย และ เจ็ดร้อย ซี ซี อนาคตนะครับจากนี้ไปเราอาจจะได้เห็น XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และ XSR สามร้อย ออกมาควบคู่กันในอนาคต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ